và tu thì nó người nó no. tu yên phát đông là cả cơn loại nhàng gọi này bảo đào thiêm nó cường đủ sân nhan à, à. sờ bài đi sờ bài, bài đi những mùa than bớt đấy này cái đấy đấy lọc là bao lọc thật Thôi thật được này. Bảo bảo bên nhàng, bên Thôi thật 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 บບงตງໂนี้ปໄປມື້นี่ກ່ອນບໍໂຕນີ້ເນາະບໍ່ແມ່ນບໍ่น້ເນາาແມ່ບນ พี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะตู้เย็นพัดลมและกะเกินว่าอีหยังก็อันนี้บ่ตะจานดาวเทียมจานดาวเทียมเนาะเครื่องรัสัญญาณเออสบายดีเด้อสดีสดียังบ่ทันเบิดได้อันนี้ก็ได้ไดล็อกแล้วบ่บ่ตะล็อกแล้วบ่ยังแต่โทรทัศน์โทรทัศน์อยู่ทางไหนบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโทรทัศน์พี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ในรถเนาะ จังได๋ก็คือว่าเด้อนพอพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขสุขคนเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งทั้งประเทศเด้อพี่น้องเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตอุตมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเต็มรถอยะมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่ามีทางโทรทัศน์พัดลมพี่น้องเอ้ยตู้เย็นพร้อมนําแน่หม้อแกงหม้อหวดเดี๋ยวนึงเข้าพร้อมพี่น้องเอ้ย กตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทั้งบรจิตเองกับทั้งทีมงานเนาะอ่ามาดำเนินการซ่อมคนมาหนี่กันได้มาอยู่ที่บ้านเอื้อใหม่คือซีเมนของเล่าบ่เดือาจังไดบ่ตาเนาะบ่เทนชวนบ่แตะวะนี่เออเอาเอาพี่น้องเลยคือเมื่อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็พากันมาอยู่ที่อ่าบ้านของเอื้อใหม่เพิ่นอ่าเป็นบ้านนะเนาะอ่าสะขุนใต้เนาะอ่าบ้านสะขุนใต้พี่น้อง มาจอดรถไปหุมเนาะทั้งบาแสนเพิ่นกัไปเบิ่งเลยคือได้ยินข่าวว่าไปมาเบิ่งเรื่องห้องนุ่งห้องน้ำแม่นบอกห้องน้ำห้องน้ำเพิ่นนี่อ่าทะเลาะเงิเพิ่นคือได้ยินข่าวว่าหกหกหมื่นบ้างหกหมื่นบาทหกหมื่นบาทหกหมื่นบาทพี่รองเลยเอ้าจังไรก็คือว่าพี่รองเลยเอ้าบ้าตายอ่าก็คือทางธนาเบาจิตเนาะอ่าสีพาผมเองพี่รองเอฟซี เขาไปเยี่ยมยามถามไทยเบึงทางเรื่องอะไรกะเบึงหง่ำหนำในเพิ่นเนาะในเรื่องสร้างเพิ่นเพิ่นดำเนินการไปหอดกานต่อในแล้วหรือว่ายังบีท่านได้อนาจัดการแต่มีแต่ว่าสีพาผมเป็พี่น้องเอฟซีไปเยี่ยมไปชมเบึงเด้อน้องพี่น้องเลยป่ะสนอมาตั้เนาะโดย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 ไปเลดอยู่พี่น้องเลยแต่กะลมโว้ยว้ยเนาะกะ เบงตัวนี้ไปวนก่อนตัวนี้เนาะโมเมนบ่นี่เนาะเนาะเขาเขาไปพร้อมๆมกันนี่แหละองเลยดอกคูี่นอุกดกคูณเบ่งมานวันนี้ก็บ่าตเพลงไหนเพยพื่อนนวยิคเอมีเพลงมีติดยูบ่เพลงอะไรให่แกแต่จะฟังไทยเพื่นดอกคุณนะ โอ้ยบอตาเคยถามเ่าแกอยู่ด้วยหลอกคุณปานเป็นยามหน้าแล้งเออพอแรกบอกที่ลงตัวดิในหนึ่งให้เข้าบนนี่บ่บ่าิีอ่าเข้าเขานี่ก็ได้เหม็นบ่มามามจิจับอีกไหมใช่หลังห้องน้ำมั่งแล้วบ่เฮือนมั่งในที่บอตาเอ้ยนะมั่งแล้วมั่งแล้วเออเฮือน ขึ้นครัวมังแล้วเป็นสีบางแผนเห็ดเลยแหละบ่งนี่ก็ได้เออขอเข่าได้อข้เ่เด้อเออขอข่าบ่แม่เขากินอ้นอันก้กต่อัดเลยเออให้สอไมเ็ดยังดิเจนิวเจ๊มากนิ้วย่แตงไ่บ่สุมาบ่เออโดยโดยเมสบายดีเด้อ มันหรื่องมังนุ่นแม่เชียอ๋อบ้านเฮาได้พี่น้องเลยนี่เด้พ่อแม่ก็แกะอยู่ในเฮือนนันไดนี่จ้ะอือเออเนาะหรือว่าแกะหายบ่ไแม่บ่เหมิยนเงียบแกะหายบ่เอาใจออกเออ่โอ้แล้วก็บ่ตาเห็นเฮือเพิ่นนี่น่ะทั้งบ้านนี่น่ะมีเฮือจากครูหลังคาเฮือนย่อหน้าค่วนไหมน้าท่วมได้นี่แม่อยู่กับไผนี่อยู่กับลูกบ่อยู่กันจะคนนี่

แบบว่าใส่เหือเลยบาดไหมเน่เเขาใส่เหือใส่เหือขามปนี้เหือนี่ลั่หนึ่งแพงบ้างไหมในเชือเหือเก่าเขาจะมีวิถีพันหนึ่งพันหนึ่งเอ่าใช้งานได้ยี่ประเมนได้อันเหือชกหน้าไม่ได้ไหมซึ่งอันจะ่าแบบมือหนึ่งเลยได้เหาะแต่ว่าน้อยนะน้อยที่ได้ประมาณสองคนสามคนขี่นะอันแก่คายมีนแค่ถึงสี่พันนะเพราะว่าเห็ดไม่เห็ดไม่ไเลยนี่แต่ว่าเป็นไงแถบนี้ บคันชีน้อยดีมันแบบเพื่อเครื่องเพื่อของนั่นทีแรกเราเอาเน้วเราถือเอาออกไปอันเซให้ได้สักนอกจากว่าเพื่อหาปูหาปลาในน้อยครัานี่เนาะอืมเพราะว่าอี่ทามนะอยากให้ปวดเห่าเลยเออเด็กชื่ออะไรปวดเห่าแพงมั้เนื้อเพื่อนแพมอันเดียดก็เจกจ่ายอยู่เดิมสี่พันบาทให้เราเนาะเพงเนาะประมาณสองไปล้านกว่าอืม ่ประมาณล้านกวัสองล้านเออเมนแล้วเนาะสองล้านสองล้านกัวคนแหละอสองล้านกัวพี่เนาะแต่ว่าไม่เฮาไม่เห็ุนี่กะมันกับบทโทษสำยางปันได้นะแต่ว่าออนขนาดเพื่อนี่ก็ได้ช่องหน้าเลยบมื่อคืนเมื่อเนี่มันหนึ่งเนี่ยอยู่นักจับนักตากคนตากแม่ตากแม่ตากคนนะว่าชื่อไปเนาะเอาขี้แล้วเอาเก็๊บอาสาไว้นึ่งกันานอยู่เนาะ อาคาแ่กับหอยไปแล้วเหืออย่างไปแล้วสิบปีก็ยังบวักเล่แต่ว่าแปดพันเวลาทำบาทมพถ่าเรามักลมหาปลาก่อนมานี่อาเออจังใดก็เ้อกอบเชียด้วมเด้อเดี๋ยวชินหาทั้งสมัยเพื่อก่อนอัก็เป็นพี่น้องกันแหละเมนบ่พี่น้องกันมาเม็เคีก่เียเชียงาะใก่เชียงเออ ยังบ่เลวได้บ่เสร็จนะไดงใจเพิ่นเว้าเพิ่นสิมาบอกแป๊บเดียว15นาทีหรือ0นาทีเพิ่นน่ะเพิ่นแบบเอเด้พี่น้องเนาะไปเฮาลแถวตาาก่อนนี่ออรา่่นมาแล้วเนาะกลงดเลพ่นบ่ัเนาะเฮ็ดไเด้นี่เนาะโอสวัสดีเด้อ โอ้ทางเหีเีนเี้ยทองแน้องใหม่บโอ้กําลังหมัดเสาหมัดเล็กอยู่อันนี้อันคือเชียรยังอันนี้นะอันนี้เสาบอสเออเอ็ง่พอเนี่ยจับโอเคเสาเองเด้อย่เนาะจงนปั่นกันเด้อแปั่นกันเด้ออ้ปั่นน้อง ูนกินน้ำนเด้อปันกันปันกันปั้นกันลูกคิดว่ายันว่าชื่อมาลดนะหมาต่อทานมาตอานแบบที่เล็กมาเลยกัมาเองเลยก็ตทอกเองเลยมีมีไม่อันแบบนั้งแน่เลยแอเ็นบดอาบดบหัไม้น่เทุไม่ท่บาเปอ์เนช่างนี่ะ่เมนบ่ เมนเน้เนาะเพราะว่าบ้ไหนโบ้เศนน่ะจึงไปสช่างโบ้เศนหม้อเป็นเงินในคนเลยได้เมนบ้หม้อเป็นเงินในคนจัดการเองบไว้จัดการเออคนนั้นมากระบ้เศนดิเอออันนี้คือทั้งครอบครัวอันน่ะสมัยเพิ่นสั่งมาอีกบอเพิ่นจัดการเองบดเออพอบ้เศนได้หม้อเงินใน่นแล้วเนาะอืมวันนี้โบ้เศนเพิ่นว่าก็มีจะมาอัปเดตเบิ่งเินะอืมพุ่นคนคนขาดเหลือบุพอจังใดก็ให้ทตั้งเอาเอาใหม่เพิ่นเนาะจัดการ มัดเป็น่บ่เจ้ามัดอะไอยู่มัดชื่อเนาะแต่ว่าให้ถึงชุดบัจักจะอยู่บอยู่บัจักตัวนี้พอได้อยู่เออันนี้อันนี้เล็กเลกยังเล็กชิบบเล็ี่เล็กชิสี่เล็กชิมันน้อยพ่อบอกบาเพ่ออเล็กปเด้หอจำเล็กแปดยง่ากูหนีเรือน้อยเลยเอาแปนี่น้อยแสดงว่าเด็กหกัจบอกว่าี่แสดงว่าน้าเบอร năm bơi nhảy thế này hang nỗi đó, còn ừ. ta là khi vào năm bơi nhảy và nhảy, năm bơi nhảy hết nhảy lên chít chì này lên húc này, hả? lên húc, oh, Ồ chít đó là kêu măng này gì ừ. nó... là chít hèn... kết chít bẹt vẫn hang, bơi một hang khác đi, bơi hơn một hang này nè. Anh đi làm tôn nào cái hết mớ này bọ này, à ừ. cái hết mớ này, thả mướn thay co, ôi, ต้องใหม่เพิ่นไม่ได้เปียนบ่สองหมื่าได้สองหมเกจังไหนฮอดพ่ดเน่ยโมลวเบิโอ้ได้แลวเลยเอาเอาักเสาก่นี่ักเสาก็สีเสาหาก็ได้สบ่สานี่สเสาบนี้เฮ้ยสบายดีดูสบายดี่อได้ โอ้บอต้าเด็ยินดูแม่แล้วว่าคิดว่าลุงนะแล้วก็นั่งน้ำย้อมเนะพอพอเลยคักยู่ว่าถอกเอาสิถอกเอาครับซื้อมานี่คักบ่สุดยอดโปเลยเปิหมักนะนี่หมักอะเองไม่ไปเบิ้งไม่เล้ไม่เนาะไม่ถอดถอว่าจิตอะไร mày bô, con đồ. ờ, oh, nhạc con ừ. mà nhạc, mấy, nhạc. Ừ. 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 mày nó ngam đấy tre ba xi mà chắc nó, nó mày chuyện này chẳng còn gì, nó bị bị may ngang vậy nữa, bị may ngang, bị may ngang bô, không có bà cứ cứ hiền dạng nó đi, may, แต่ตัวนี้น่าจะแม่นันเดียวกันเนาะนี่นะไม่ยังเนาะหาสิดําเนินการแบบใดก็มีแต่ว่ารอรุ่นนอยสมบงแต่ว่าคือในเฮือนเพิ่นน่ะคือมางด้พี่น้องเอ้ยมาง้ไปนสิขุดบ่หรือ่จังได๋อนี่เนาะ เลียวเบอเชนเพิ่นเลี้ยวได้เเ้ยวก็พอนะบอจิตมันต้องไปไนทมัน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 จะต้องยพ้บอสิท้งีจะดนมือนงชอนพื้นนี่เนาะว้ยแล้วถ่าหามตัเย็นบ้านเราบ่เฮิงไปไหนสิหามตัวเย็นนะบอเชนเงไปสิหามตัวเย็นนั่นนเน อคนเียข mm ึ hmm. ้นเด้อพีเห็นป่ะบอกเห็นที่ไหนชาวบ้านคนถามอยู่มาให้เผยนี่เขาอะก็ไปก็มาอยู่เขาะเตลูกหลานย่นตะลางใอบนให้เีจพูดแล้วพ่อไเเนาะมันจะเอาไว้ให้อันนอกเพิ่มมียันไวยังมีบูนังเพิอีกสิงนสบายดีเด้อนันและจะชวนบอจิไ้หองั้กว่าขี่เข่าได้หนิเนาะ ปามากเลยน้อเอ้ยบานนี่เออมาเลยสีเห็นวังหันเลยทีห้วก็ลงมือเช่าที่นั่วะเนี่นออ้หใจน้ำาดีใจน้ำรือเช้าก็ทอกเอาเองเลยเนาะเอาเองเลยเอาพมนเจ้าเนอโอลมก็เพิรนได้หตาด้อๆๆมามื่อนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องเนาะเอาเอามายเข่าเรื่อยเทเนาะ มาลำเด็่เป็นเงเอของน้ำพี่น้อยเนาะเพราะว่าในยินทางเอ่ยเันว่าเดิมสร้างเครื่องมาแล้วหน้าเนาะมาแวใส่ก็เลยมาัอาไปให้เบิ้งพี่น้อยเนาะโอ้ยสรุปแล้วแกมากเลยโมเมนเนาะโมเมนโอ้ยรุดเบิ้งอีกเลยฉันเดยังโมเมนต์เพี่น้อยงมเมนเบื้งอีกฉันโมเมนพี่นวอีเนาะโอ้ยสียือันเถอตาเป็นอีกครอบครัวเดเนาะตาดึงมุ่นี้คิปนอะไรพี่น้องอไรอยเนาะเพราะว่า ก่อนสิขึ้นไปให้มอบให้ทางเจ้าเจ้าของเพิ่นมาเวรนี่ก่อนพี่น้องนเพราะว่าเพว่าเวียดมาทางเดียวกันเนาะก็ได้เวรนี่ก่อนจะไปส่งมอบให้ผู้โชคดีพี่น้องเ้เนาะถ้า่อีกชันเาลกับเด้อเด้อเออมไเนาะจะเวรไมจะบ่มเอาแล้วเนาะโอเคแล้วเนาะบาสิเฮ็ดอ่า ทอนี่ตั้งเลยบ่หรือวี่คือขุดอยู่บ่ทอขุดเดียวเอาเดี๋ยวจะตั้งเลยเนาะวันจิตนื้นุม่กินแย่งแล้วแต่อันนี้คือสีผังอันสีขุดอันน่ะลุงบ่อน่ะท่อสวมนะขุดบ่ขุดทอแล้วนี่เจ้าท่อมาอีกมันบ่เจ้าทออ่าใช่ใช่จ้าทอทอทออันเดียวลงไปเลยมันบ่ ก็เป็นไม้เป็นยังไงทีก็อาะที่คนไทยผมเลยว่าไม่ไม่ด่างนไม้ทีสั่งไม้นี่นะเดอสั่งม้แบบมามักขับเอามมักขับมาเทสเทสมาคกืบอั้งอย่าีัขับ่เทราสิเทปูนอันนี้บางคนไก็ซื้อไม้จังไพ่แต่ว่าไม้จังไพ่กับแพงกันไหมพี่น้องเราซื้อคือกันไม้จังไพรจะซื้ออาลำหนึ่งเท่านั้นพันโอ้ ไหลเนาะเพื่อสิแล้วมันกบ่ธรรมดาลมว่า60,000นี่ได้พี่น้องเพราว่ามันบ่คือของน้ามอาเฮ็ดอยู่ในดินแม่นอยู่เทิงอันนี้เนาะเทิงบ่เทพื่นเทยังมันแน่รเนักแน่เพราะว่ามันเฮ็ดยาเฮ็ดกแน่บคือไผเนะอันเทอยู่ทินรดๆๆไปโเาะดเป็นเด้บตาเนะ20,000นมาเฮ็ดเอาเนเต แต่ก็อ่าคนคนปูนนี่ก็ทังทั้ยากแล้วบ่ฮู้สูตรมันเนาะพี่น้องเนาะเก่งได้อ่าทางปูนแต่ว่าอ่าวาขอยานบัอ่าเพิ่นพตอนเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วนะนี่นะอ่าเอื้อยเฮ็ดจังไดอ่าอาบน้ําอาบนลงตะลางเลวาเอานี่เด้อักขึ้นมาอาบ่างเฮือนนี่ัเดกอต่อขเฮ็ดได้นี่แบบเฮาานบ่กิ่งมาจะได้กิ่งเอาบ่แม่ กินลงคนดิกินลงมีการคอยลงแล้วันเอายังบ่แลรวี่นะนก่งบึงกึางปางนี่เนาะวัจิตตอนยังบ่แเรวเะอาบอห้รไ่เลยอ้กเรียวัดเรียวคนนี้อาบน้าานะทุกเนาะแห้งเลยเนาะอานไ่หนีเลยอย่างนะาข่ง่ขัาข่งเหี้ยเาเลทุมาสิงเลยตีีีีเ แล้วไว้ด uh, so ้เนาะก็คือว่าพี่น้องได้มื้อนี้กมาอัปเดตเบิ่งเนาะว่าเบิ่งอ่าสีเป็นัได๋ฮอดในะคือว่าเลยอ่ะขอบใจทั้งบ่ติลายอ่าเพิ่นข่อยลงก่อนเด้อเดี๋ยวรับทายเพิ่นก่อนพี่น้องเลยเอออ่าเอาจังได๋ก็ดีจ้ะนั่นแหละเนาะก็มีแต่ว่าเพิ่นเริ่มมื้อนี้เลยเนาะเริ่มมื้อนี้เลยออ่าตูคือในเรื่องเฮาอนะตอนที่ว่ายังบ่ทันได้แล้วนี่เฮาก็อาบเดวนี้ก่อนเนาะ อากอ่าเสนีก่อ่าคือแม่เองอ่าเอาน้ํามาให้เนาะน้าูอยู่นั่นี่แล้วตักแมนบ่เปงเอาทอนี่เยนี่เปงเอามาเออมาบทงนี่และอานี่แล้วก็บ่เยี่คือีบด้น่อคือคืออาบนี่บ่ขออนุญาตน้ําอาบนี่คือเฮาอาบนอนเบ่อาบน้ํานี่อาบนอน่แลเออเปน่ทให้อือ เนาะก็อยากอัน่ะอย่างยากอยู่ด้วยสิว่ามันยังมาทันได้แล้วนี่เนาะนั่นแหละอันนี้คือยังเชียวออกอยู่บนนี้แหมสนักตอนนี้แม่นต้องออกและไม่จะเชียวออกนี่เราคิดว่าทุกอันคุ้มต้องมีสิทุกตะลามีเละนั่นแหละทุกเล็กนั่นแหละเราตอดทองล้มเหมือนโอ้แต่คืออยู่ในขังตัวนั้นนี่คือชีวบร่างบ่ม่างคือกันบ่เนี่ยอม่างครึ่งนึงเนาะ มันครึ่งหนึ่งที่หน้าครึ่งหนึ่งสั่งกระซีได้ใช่ชื่อใหม่ป่อชื่อใหม่ด้โอ้ขึ้นขึ้นหนึ่งใหม่ขึ้นหนึ่งเก่าได้หน่เนาะป้าเฮือนส่งเพื่อองพี่น้องเลยเออเวลาแบบมันเปลี่ยนไปนี่มาหลายปีเลยอยากคิดแบบใหม่ร้องเบิ่งเนาะวันนี้เนาะอยากจะคิดให้มันสะดวกอ่าสะดวกสบาย ว่าคือลําบากแต่ตอนเข่าห้องนุ่งห้องน้ำเป็นบ่อืมเข่าห้องน้ำแบบคือเฮาเฮ็ดใส่ชีวิตประจําวันคือแบบอ่าทั่วไปนี่คือเฮาผู้เดียวเฮาบ่ดูบ่จังไลยนี่ผู้เดียวผู้เดียวบ่อืมเห็นไ่มพี่นองง้องเอ้ยกิดจากอย่างง่ายอยู่ค่อแค่ในแรกวันนี้ก็ได้เน้อคนสีผังโทรลงไปอ่าลงไปเออโทรแล้วบ่ เทเสาเนาะเทเสาเฮ็ดเฮ็ดอล้วทอลงไปเลยบ่เฮ็ดท่อแบบว่าท่อแป๊บลงไปบ่หรือว่ายังสีก่ออบขึ้นอ้อมอ้อมท่ออยู่ท่อลงไปเนี่ยไปเออตอทอลงไปเนาะอืมมีเตเสาตั้งขึ้นมาพี่น้องเง้ยตั้งขึ้นมาแล้วก็ทอตอทอลงอ่างตอทอลงอ่างเนาะคือว่าพันชีก่อดินบ่อ้อมขึ้นอีกขนาดบ่ได้เฮ็ดเป็นอันเนั้นเลย มาอืิก่อเด้เนาะแม่ก็บ่ฮู้อันนั้นเออเฮ็ดแม่เฮาจะบ่ได้ไปเบิ่งของเนนีาเฮือนแต่แต่ว่าในเรื่องของน้ํานี่คือเป็นดินเบิดเลยแม่นบ่อืมเป็นดินเบิดเลยพี่น้องอ่ากําพุงกําแพงมันเนาะอ่ามีแต่ดินเบิดเลยเออเนเพิ่นสั่งไม้มาสิไม้นั่นคือชิใช้แต่ว่าค้ําไม่ชื่อบ เน่ข้เาเปูันอเนปูเนอืม้เนปูเี่ยเหอนาอนปูต่อกัเอันนี้น่เห็นเนาะอ่ามั่งของเบิดแหลพี่รองเลยฟาเขาเลยชาบ้านนี่ป้าไปวินนี่เลยเมืนบอกฟาฟาเก่าป่ตอนนั้นเออขังนี่เมืนฟาได้ขังนี่เน่นผลเนาะ แต่ไรมาบ่แม่ตัวนี้อเออเขาเลยก็อารู้มงเรื่องนึงก็เที่ยงเรไทยเรื่อนโอ้โดอยดอยดอยเอาเอ้ออออาเอาจังไรก็มีแต่ว่ามื่อนี้นะมาอัปเดตเนาะอ่าเยี่ยมบึ่งว่าทาั้งๆเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นตอนไนะนะหนแล้วเนาะอ่าก็มีแต่ว่าทั้งเพิ่นเริ่มเนาะเริ่มเริ่มเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยคือสิมาซูเมะอยู่ดอกบัดน,นี้ก็ได้มีแต่เฮ็ดผ้าเฮ็ดเนาะเพราะว่าย่าน งเงิงนพุนเกี่ยวขวยังกัน<ม>ดแล้ว้วไมแม่เกี่ยวเข่าเองง่ายอีกแหละเกี่ยวเข่าบ่เรืองเลขเขานะอากระถออืงมกยกเหลเ<อ>วก่วอางงานในคงไข่เนาะเออเ๋็วก่อนเกี่ยวเข่ายังว่าไข่การเก่ยออสงการเนาะบุ่ล้นฉันบุ่ล้น <laughs> ป้ายาเดอคือสิประมาณนี้เนาะพูดแรงเมื่อไหร่พูดไรงสิมาเยี่ยมเนาะเออจังได่ก็ดีจะน้ำเมื่อนี้ก็ที่ว่าได้ห้องน้ำตามที่ว่าฝันไหวคันชีเงินตัวเองแบบหามาเหตุห้องน้ำเนี่คือชียากเติบหนึ่งเนาะอืมกว่าห้องน้ำมันอยู่ถึงมันแพงพี่น้องเไงเออแบบแพงคือแมนแมนแมนเอาจังได่กันดีพูดแรงเมื่อไหร่เมาใหม่ได้ไหมเด้อโอเคเอาเด้อเด้อสบายดีสบายดีเนาะ ไปพี่้องเลยคือสี่ประมาณนี้แหละตัวเลดเนาะเลดพี่้องเลยเริ่มส่งการมาแล้วป้าตัวยิงเอายิ่งอ้อนน่อพี่้องเลยไปไปไปเนาะสำหรับคลิปนี้คือว่าพี่้องเลยมีจะว่าให้ทั้งพ่อแม่พี่น้องเอฟซีรุ่นไปน้ำกันเนาะว่าตู้เย็นโทรทัศัดพัดลมเนาะซีเมนต์ของ ผู้ใดก็รอติดตามรับชมเด้อเนาะครับพี่น้องเอ้ยยังอีกครบครัวอ่าสิอันนมานี่แหละตัวนี้ก็ทั้งสร้างเพิ่นก็กําลังอ่ามัดเด็กมัดเฒาอยู่นาะครับพี่น้องอ่าคุณแลก็อ่ารอรุ่นรอชมบิงไปเรื่อยๆเนาะอ่าคืออยู่ในอนเพิ่นสิขุดลงไปบางอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยทั้งทั้งซ้ายเพิ่นก็อ่าสั่งมาแล้วดแล้วเนาะเบิ่งพี่น้องทางบ่จงก็คือสิได้อตัว ไปรถและบบ่อน,นี่ก็ได้ไปงานต่อเนาองพ่อพี่น้องอืมอึบอ้าวพี่น้องเลยคือ4ีประมาณนี้แหละจังไหนก็ขอให้ f ีมัตจุขูคนอยู่ดีไม่แห้งไปจากดรกไผ่ไข้เจ็บทุกประการนาองพ่อพี่น้องเลยขอให้ทั้งผู้รักผู่อ่าที่่าช่วยเนะครอบครัวของ อ่าเอ้ยไหมเพิ uh, ่นอ่าก uh, um, ็ให้ปร <They S 1> no ับผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเด้อเนาะหาพอจะจากลูกไข่ไขเก็บอาจะเจ็บได้ไข่ขยะลูกไข่ยัมาเบียดเนาะอ่าลรวยลรวยขึ้นกว่าเก่าก็สําหรับคลิปนี้เนาะพวกพี่น้องทางบ่คิดเองขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอให้ FC บดสุคนอยู่ดีมแงบ่คิดเองขอกล่าวคําว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง